หมอนทองวิทยาทีมฟุตบอลเด็กบ้านนอกใช้รถสองแถวเก่า พาเข้ารอบชิงศึก7สีเขย่าวงการลูกหนังนักเรียนไทย ในโลกของการแข่งขันกีฬานักเรียนที่เต็มไปด้วยโรงเรียนชื่อดังจากเมืองใหญ่ ทีมที่มักถูกพูดถึงมักคือทีมที่มีสนามซ้อมทันสมัย มีงบประมาณสนับสนุนจากผู้ปกครองหรือศิษย์เก่าที่มีศักยภาพ หรือมีนักเตะที่ผ่านการฝึกจากอะคาเดมี่ชั้นนำแต่เรื่องราวของโรงเรียนหมอนทองวิทยาแห่งบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา กลับแสดงให้เห็นว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการแข่งขันไม่ใช่ความพร้อมด้านวัตถุ แต่คือใจของผู้เล่นและครูผู้ฝึกสอนที่ไม่เคยยอมแพ้ หมอนทองวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดกลางในพื้นที่ชนบท ไม่มีสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐาน ไม่มีรถบัสหรูสำหรับขนทีมเดินทาง ไม่มีแม้กระทั่งสปอนเซอร์ใหญ่ที่พร้อมจะจ่ายเงินสนับสนุน แต่สิ่งที่พวกเขามีคือความฝัน ความมุ่งมั่นและรถสองแถวเก่าๆคันหนึ่งที่โค้ชและนักเรียนเรียกกันว่า รถขนความฝัน มันคือรถสองแถวธรรมดา ไม่มีแอร์ ไม่มีเบาะหุ้มหนัง ไม่มีโลโก้ทีม แต่ในสายตาของเด็กๆและโค้ช